บายเขาโอ้ พร้อมเจียพี่น้องนี่ กำเดียว เอามากล้อมเลย
แค่ปอบจุกูจุกุนเนาะมื้อนี้มาพบกับสองเด็กเบาฟัน Channel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้เบาเด็กสิพาทุกคนมาแต่งกินข้าวแลงทุกคนเนาะ อ่า อันนี้ก็เจ้าบะหว่ำเนาะอันนี้ก็เจ้าเทียม อันนี้ก็มักกะล้อมต้มจำเจียวปลาหว่ำสำเนื้อใต้บ้านเฮาพี่น้องเลยเนาะ มาเนาะทุกทุกคนเนาะมื้อนี้มาแต่งข้าวแลงเนาะนำเบาเด็กจากบาททุกคนเนาะ ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาเด็กเด้อเนาะสบายดีนะครับ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะและต่างประเทศนะครับ พี่น้องมื้อนี้มาแต่งข้าวแลง กินข้าวแลงนำเด็กเบาฟันจากบาททุกคนเนาะนี่ หลังจากลวกมักต้มมักล้อมสุกแล้วทุกคนเนาะแล้วก็ตักใส่จานเลยนะพี่น้อง นี่เนาะโอ้สีเขียวงามมะ น่ากินมากเลยท่านผู้ชมเนาะ นี่ก็มาซอยกระเทียมพี่น้อง ซอยเจ๊กๆๆระวังเล็บมือนะครับพี่น้อง <laughs> เว้าไปเนาะ อันนี้ก็ซอยกระเทียมพี่น้องเกี่ยม อ่ากับเมนูต่อไปเป็นไข่เจียวทุกคนเนาะ อันนี้เนาะ แล้วก็เลยตัดภาพมานี่เนาะ กระเทียมซอยไว้นี่เลยเนาะ กระเทียมแบบบ้านๆพี่น้อง อ่าแบบเอาแต่สำเหนือมาเนาะบ่ได้ซื้อแต่อยู่ในเวียงพี่น้อง ปลูกเองเนาะปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็มักพริกแห้งเนาะ อ่าอีแม่บ่หรือว่าเอ็มเนาะ ฝากแต่สำเหนือมาให้ อันนี้ก็บ่ได้ซื้อนะครับพี่น้อง อีแม่ฝากมาให้นี่ก็ปลอดสารพิษปลูกเองเนาะกินเองตากเองแห้งเองแล้วเกี่ยวมาแต่งกินเองพี่น้องนี่ก็หอมเนาะ หอมบัวแล้วก็ อ่าผักชีเนาะ หอมป้อมพี่น้องผักชีจะเว้าไป หอมป้อมกับต้นต้นหอมพี่น้องซอยเข้ากัน แจ๊กแจ๊กแจ๊กระวังเล็บมือพี่น้อง ซอยเล็บมือให้ ให้แรงกินมื้อนี้เนาะ <laughs> เว้าไปพี่น้องเนาะเว้านัวม่วนพี่น้องเอ้ย เนาะหลังจากเลิกเวียกเลิกงานมาแต่งข้าวแลงกินนะนี่ก็ตัก ตับไข่นะใส่ถ้วยสะเอาสามฟองพี่น้องมื้อนี้เนาะ สามฟองตับ นี่เนาะ ตับจังได๋ก็มันแตกนี่นี่นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ ตับสามสี่เทื่อพุ่นนะกาบหนามากเลยพี่น้อง นี่เนาะ ในสุดท้ายแล้วพี่น้อง ทำการตัก ใส่ถ้วยเนาะหรือว่าภาษาไทยสามพี่น้อง นี่เนาะหลังจากนั้นการนี่รีวิวพี่น้องพอหอมใส่ไปแล้วไข่ตับใส่สามอีกแล้วทุกคนเนาะเอาน้ำแม็กกี้ใส่น้อยนึงพี่น้อง เพิ่มความนัวพี่น้อง แล้วก็เอาหอมที่ซอยลงไปพี่น้อง นี่เนาะแล้วมา เอาลงไปแล้วก็ทำการ คนควาหรือว่าโกงเลงโกงเลงโกงเลงเข้าไปพี่น้องนี่เนาะ นี่เกียม แล้วก็ นี่เนาะชูรสพี่น้องหรือว่าขนอเนาะใส่แล้วแซ่บหลายใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยพี่น้อง นี่เนาะ หลังจากนั้นเราก็คว้าโกงเลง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 มันมีเข้าไปเลยนะพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่โอ้สี เหลืองเขียวเนาะเขียวอ่อนพี่น้องเพราะว่าปนกับหอมเลย นี่หลังจากนั้นเราก็ เสียบไฟหม้อกระทะขึ้นมาเลยก็เอาน้ำมันลงไปพี่น้องเนาะ นี่เนาะหลังจากกดแน่ๆๆๆบ่ฮ้อนมากพี่น้องฮ้อนธรรมดาพี่น้อง เปิดไฟอ่อนๆนะพี่น้องค่อยไข่เจียวเฮาใหม่ หรือว่า เฮ็ดจะได้ให้น่ากินก็พอพี่น้อง เนาะ หลังจากมันพ้นแย่ๆๆๆขึ้นมาเลยก็เอาไข่ลงไปเดี๋ยววางลงไปเลยนะพี่น้องนี่เห็นบ่ พ้นแย่ๆมันไปเป็นสีขาวๆๆขึ้นมาพี่น้องเปิ้เนาะ แต่งข้าวแรง วันนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะพี่น้องเป็นวันทำงานของใครหลายๆคนพี่น้องเนาะ บ่าวเล็กก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี เด้อเนาะ คนเดินท่อเนาะอย่าเผาท่อพี่น้อง ไฟก็มีอุปสรรคหลายด้านหลายอย่างเหลือเกินพี่น้อง นี่เนาะ อ่าสู้ชีวิตกับไข่เจียวสามฟองพี่น้องนี่ ตักตักตักเข้าไปนี่เนาะ น้ำมันหน่อยฟุตบอลดีเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่ง ว่ามันสิแซ่บส่ำใดพี่น้อง อ่าแล้วก็ หลังจากเฮ็ดแล้วบ่าวเล็กก็สิกินให้ ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะรีวิวเบิ่งว่ามันสิแซ่บปานใดเนาะ อ่าจึงไข่กับจับปลาบ่ำกับอ่ามักกะหลอมเนาะต้มตำเจียวปลาบ่ำซำเหนือบ้านเฮาพี่น้องเนาะนี่ หลังจากอ่าสุกทางลมแล้วก็ฟิกขึ้นมาเนาะ นี่อ่าติโอ้เว้าไปพี่น้องเนาะปานว่า พากย์เสียงอีหยังพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเอ้ย อ่า แป๊บนึงพี่น้องเนาะแล้วก็ นี่เนาะ กำลังเร่งไฟขึ้นมาพี่น้องเพราะว่ามันร้อนหน่อย เปิดขึ้นกลางๆพี่น้องนี่เนาะ หลังจากนั้นเนาะพี่น้องเอ้ยถ้าแป๊บนึงนะ แล้วก็นี่ หลังจากสุกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ แล้วก็ถอดสายหม้อกระทะออกไปนี่ แล้วถ้า ทำการตักใส่จานพี่น้องพร้อมเสิร์ฟพี่น้อง ตักอะไรตัดจวดกลางครึ่งเลยเนาะนี่ นี่เนาะโอ้น่ากินน่าทานน่าอร่อยมากเลยเนาะเป็นมีประโยชน์ด้วย ทำง่ายๆเนาะเมนูนี้เนาะ แต่ว่าอร่อยมีประโยชน์ด้วย เป็นทาวาเป็น ตอนเช้าเนาะเร่งรีบไปทำงานเหมาะเหมาะ กับเมนูทอดไข่พี่น้องแบบนี้แหละ คักดี นี่เนาะรีวิวเลยพี่น้องนี่เนาะเออ สีสันสวยงามน่ากินมากเลยเนาะพี่น้อง นี่โอ้บาวลิกก็รีวิวเดือเกินพี่น้องเนาะ ไข่จานเดียว นี่แล้วก็มีมักกะหลอมนำเนาะ ไข่เจียวแล้วก็เจียวปลาว่ำพี่น้องมามามา พี่น้องหิวข้าวแล้ววันนี้เนาะ มามาทำมา
มาพี่น้องนะพี่เขานี่ ไข่ไข่เจียว มะกะลอมตำเจียวอ่าปลาบ่ำ มาพี่น้อง ไปกินข้าวแรงมาเลยมา ปลากระลอมนี่ เจียวปลาบ่ำนัวอืม อืม ตำของเติบๆอืม อืม พี่น้องนะ โอ้ ไข่เจียวนี่ โอ้ อืม มากระลอม อืม จะแบบ ไข่ขัวพี่น้องเอ้ย อืม คาบไหลแต่ว่า ความเจ็บหลา บายเขาโอ้ ความเจ็บพี่น้องเอ้ยนี่ กำเดียว เอามากรอบเลย อืม อืม